สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 มานำเสนอครับ ลูกผู้ชายชื่อปูติน เรื่องแตงโมต้องลุ้นอีกยาว แต่เรื่องรัสเซียยูเครนคงไม่ยาว ลองนาโต้ปฏิเสธการประกาศเขต No Fly Zone เหนือยูเครน ตามที่เซเลนสกี้ขอร้องแล้วก็ นั่นเท่ากับมันจบแล้วนาย เพราะนาโต้ขอบายรายการนี้ ส่วนสหรัฐอินซีเจ้าเล่ห์เล่นไพ่ใต้โต๊ะตามสไตล์ ปากไม่แต่ใช้กองพันอาซอฟนีโอนาซีเล่นเกมสงครามตัวแทน นีโอนาซีคือใคร ผมก็ไม่รู้ แต่อ่าน World Update เขาบอกอย่างนี้ กองพันอาซอฟนีโอนาซี ชุดปฏิบัติการพิเศษอาซอฟเป็นหน่วยหัวรุนแรงฝ่ายขวา NGO พิทักษ์ดินแดนยูเครน มีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ถิ่นอิทธิพลอยู่ในเมืองมาริอูโปล ชายฝั่งทะเลอาซอฟ ก่อตั้งและสนับสนุนอาวุธและทุนโดยกองทัพสหรัฐในปี 2014 ทำหน้าที่ต่อสู้กับกองกำลังสาธารณรัฐโดเนตและลูฮันในภูมิภาคดอนบาส ที่ส่วนใหญ่ประชาชนกว่า 93% เป็นคนเชื้อชาติรัสเซีย สมาชิกของหน่วย NGO หัวรุนแรงติดอาวุธนี้มาจากหลากหลาย 22 ประเทศ มีกำลังพลหลายพันคน ช่วงแรกๆ กองพันอาซอฟนีโอนาซีทำหน้าที่เป็นกองร้อยตำรวจพิเศษของกระทรวงมหาดไทยยูเครน ต่อมาสหรัฐผลักดันให้สมาชิกหน่วยเป็นทหารรับจ้างของกองกำลังพิทักษ์ดินแดนยูเครน โดย NGO นี้อู้ฟู่ค่าจ้างรบแพง เพราะได้นายทุนเงินหนาสร้างผลงานครั้งแรกในการยึดเมืองมาริอูโปลจากสาธารณรัฐโดเนตและลูฮาน ตั้งแต่นั้นมาชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น ถูกทรมานและก่ออาชญากรรมสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชน เสียชีวิตไปแล้วกว่า 1,400 ราย แต่รัฐบาลยูเครนก็น้ำท่วมปากทำอะไรไม่ได้ เพราะลูกพี่กองพันนี้คือสหรัฐ จึงไม่มีการห้ามปรามหรือชาติตะวันตกแบนอะไรทั้งสิ้น กองพัน NGO ของสหรัฐนี้ใช้สัญลักษณ์ที่โลโก้ Wolfsangel ที่เคยใช้กองพลยานเกราะ Das Reich SS ที่ 2 ของนาซีเยอรมัน เมื่อมีลูกพี่เป็นขาใหญ่ จึงไม่สนคำสั่งรัฐบาล กองทัพหรือใครทั้งนั้น รัฐบาลยูเครนก็ทำอะไรไม่ได้ พวกนี้ยิ่งฮึกเหิมได้ใจ และได้ก่อตั้งพรรคการเมืองชื่อ National Corps เมื่อกองทัพรัสเซียบุกยูเครน เมืองมาริโอโปลแห่งนี้จึงเป็นเป้าถูกถล่มฐานที่มั่นกองพันอาซอฟอย่างหนัก จนถูกยึดอาวุธสหรัฐอังกฤษ พร้อมเงินดอลลาร์ที่ซ่อนในบังเกอร์ไปได้จำนวนมาก และผมเคยอ่านเพจอาจารย์ปฐมพงศ์โพประสิทธิ์นันท์ท่านก็เขียนบอกไว้ว่า ก่อการร้ายนีโอนาซีเป็นหุ่นเชิดของอเมริกา ซึ่ง CIA จัดตั้งขึ้นโดยใช้กองทุน NED และ USAID วันนี้คุยเท่านี้ เมื่อวานดูคลิปประธานาธิบดีปูติน ตอบนักข่าวอังกฤษจากสกายนิวส์ที่แชร์วอนมีซับภาษาไทยเลยแกะมาให้อ่านเพราะมันดี นักข่าว ขอบคุณที่ท่านรับคำถามฉันนะคะ คำถามจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ท่านพูดเสมอถึงการการันตีความปลอดภัย และตอนนี้เราก็ได้เห็นข้อเรียกร้องของท่านแล้ว ท่านยังพูดอีกด้วยว่าท่านไม่มีเจตนาในการรุกรานยูเครน ถ้าอย่างนั้นท่านสามารถการันตีได้ไหมว่า ท่านจะไม่รุกรานประเทศยูเครนหรือประเทศอื่นๆ หรือว่าการการันตีนั้นจะขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการเจรจา คำถามอีกข้อคือ อะไรคือสิ่งที่ท่านคิดว่าทางฝั่งตะวันตก US UE นั้นไม่เข้าใจในประเทศรัสเซีย หรือเจตจำนงของท่านขอบคุณค่ะ ประธานาธิบดีปูติน เรื่องการันตีนั้นแน่นอนมันขึ้นอยู่กับการเจรจา แต่การกระทำของเราจะไม่ขึ้นอยู่กับการเจรจา การกระทำของเราจะขึ้นอยู่กับการมอบความปลอดภัยให้แก่รัสเซียทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในเรื่องความปลอดภัยทางเราก็แจ้งให้เห็นชัดเจนว่า การขยายอาณาเขตของนาโต้มาทางทิศตะวันออกเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ผมถามหน่อย เรื่องนี้มันเข้าใจยากตรงไหน พวกเราเอาจรวดไปวางใกล้ชายแดนของประเทศอเมริกาหรือเปล่า ก็ไม่นะ มีแต่อเมริกาที่มาหาเราถึงบ้านพร้อมจรวด แล้วตอนนี้จรวดก็มาถึงหน้าบ้านของเราแล้ว คำร้องขอจากเรามันมากขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าเอาระบบยิงจรวดมาวางไว้หน้าบ้านเรา คำขอของเรามันแปลกตรงไหน คนอเมริกันจะรู้สึกยังไง ถ้าเราเอาจรวดไปวางไว้ในประเทศแคนาดา ใกล้ๆชายแดนคุณ หรือเอาจรวดเราไปไว้ในประเทศเม็กซิโก และก็ไม่ใช่ว่าประเทศอเมริกา ประเทศเม็กซิโก จะไม่เคยมีปัญหาเรื่องอาณาเขตกันนะ แคลิฟอร์เนียสมัยก่อนเป็นอาณาเขตของใคร รัฐเท็กซัสล่ะ คุณลืมกันไปหมดแล้วหรือ แน่นอนล่ะ ตอนนี้เรื่องนี้มันก็สงบลง ทุกคนลืมกันไปหมด แต่เรื่องไครเมียยังจำกันได้ดีเยี่ยมจริงๆ แล้วทุกคนก็ลืมไปว่าประเทศยูเครนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครเป็นคนสร้างประเทศนี้ขึ้นมา ก็วลาดิเมียร์เลนินไง ตอนที่เขาสร้างสหภาพโซเวียตปี 1922 สนธิสัญญาสหภาพ Union Treaty ปี 1924 เขียนรัฐธรรมนูญ ถึงแม้รัฐธรรมนูญจะถูกเขียนขึ้นมา หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ยังคงสืบทอดในหลักการของเขาอยู่ เอาละ ผมขอขอบคุณประวัติศาสตร์นะ แต่ตอนนี้ประเด็นสำคัญคือเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเส้นทางการเจรจามันไม่สำคัญต่อพวกเราหรอก ผลลัพธ์ต่างหากที่สำคัญต่อพวกเรา อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมก็เคยไปหลายรอบแล้วนะ คุณอาจจะพอทราบแล้วก็ได้ เราจะไม่ขยายไปอีกแม้แต่นิ้วเดียว นี่คือคำพูดของพวกคุณในช่วงปียุค 90 แล้วไงล่ะ พวกเขาเหล่านั้นหลอกเราซึ่งหน้าเลย 5 รอบนะที่นาโต้มีการขยายอาณาเขต แล้วตอนนี้โรมาเนียและโปแลนด์ก็กำลังเริ่มติดต่อเรื่องระบบยิงจรวด ทุกอย่างมันก็มีแค่นี้ พวกคุณต้องเข้าใจนะ ว่าสุดท้ายแล้วพวกเราไม่ได้ไปข่มขู่ใครเลย พวกเราเดินไปหาคุณเหรอ เราไปชายแดนอเมริกาเหรอ หรือเราไปชายแดนของสหราชอาณาจักร เราได้ไปที่ไหนบ้างหรือเปล่า มีแต่พวกคุณที่มาหาเรา แล้วตอนนี้มาพูดว่าไม่ยูเครนจะเข้าร่วมนาโต้ซึ่งมันก็หมายความว่าจะมีระบบยิงจรวดไปถูกติดตั้งในยูเครน หรือไม่ก็ฐานทัพทหาร รวมไปถึงอาวุธจู่โจมต่างๆ เรื่องเหล่านี้แหละที่เราพูดถึง แล้วเมื่อกี้คุณมาขอการการันตีจากผมใช่ไหม พวกคุณต่างหากที่ต้องให้การการันตีกับเรา ซึ่งเราต้องการมันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ แล้วก็ไม่ใช่ทำเป็นคำพูดหรือเจรจากันอีกเป็น10 ปี คือมามุกเดิมได้แต่พูดถึงความปลอดภัยของทุกๆฝ่าย แต่สุดท้ายพวกคุณก็ทำตามสิ่งที่วางแผนกันไว้อยู่ดี ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้เอง คำถามที่สองคืออะไรนะครับ รบกวนถามซ้ำอีกที นักข่าว อะไรคือสิ่งที่ท่านคิดว่าทางฝั่งตะวันตกนั้นถึงไม่เข้าใจ อ๋อ คุณรู้ไหม ไม่ว่าพวกเขาจะเข้าใจ พวกเขาจะไม่เข้าใจ สิ่งที่ผมเพิ่งพูดไป มันก็เข้าใจง่ายนะ แต่ทำไมพวกคุณยังไม่เข้าใจกันอีก พวกเขาพูดว่าเราจะไม่ขยายอาณาเขต แต่สุดท้ายก็ขยาย พวกเขาพูดว่าจะมีการการันตีที่เท่าเทียมกันสำหรับทุกๆฝ่าย ภายใต้กฎหมายสากลต่างๆ แต่ความปลอดภัยที่เท่าเทียมที่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้น มองย้อนกลับไปเมื่อปี 1918 นายทหารคนสนิทของวูดโรว์วิลสัน ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากล่าวว่า โลกทั้งใบมันจะสงบขึ้น ถ้ารัสเซียที่ใหญ่มหึมาถูกแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ส่วนแรกรัฐไซบีเรีย แล้วก็อีก 4 ส่วนในทวีปยุโรป แล้วปี 1991 พวกเราก็แตกออกเป็น 12 ส่วนถูกไหมครับ แต่สหายทางตะวันตกดูเหมือนจะยังไม่พอใจอีก ในวันนี้พวกเขาก็ยังคิดว่ารัสเซียยังใหญ่เกินไปอยู่ดี นั่นก็เพราะประเทศในยุโรปเองที่แตกเล็กลงไปอีก ผมหมายถึงไม่ได้ใหญ่แบบเป็นอาณาจักร แต่เป็นรัฐบาลขนาด 60-80 ล้านคน สรุปคือหลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลาย ปัจจุบันเราเหลือประชากรประมาณ 146 ล้านคน แต่มันยังดูเยอะเกินไปสำหรับพวกเขา สำหรับผมนี่เป็นสาเหตุเดียวที่ผมหาได้ว่าทำไมทางตะวันตกถึงคอยกดดันประเทศรัสเซียอยู่ตลอด ช่วงปียุค 90 ประเทศรัสเซียเราก็พยายามสร้างความสัมพันธ์กับทางตะวันตกและประเทศอเมริกาอย่างเป็นปกติ ผมเคยพูดไปแล้ว แล้วก็จะพูดอีกครั้ง แล้วก็รบกวนนำไปให้ผู้ชมในประเทศของคุณได้ฟังด้วย ผมลืมไปแล้วว่าคุณมาจากสำนักไหน แต่เอาเถอะ สิ่งที่ผมจะพูดคือ พวกคุณรู้ไหม ประเทศเราเปิดให้ตัวแทนจากอเมริกาเข้ามาดูฐานทัพของเรา รวมถึงฐานทัพนิวเคลียร์ด้วย ตัวแทนคนเหล่านั้นทำงานที่ฐานทัพต่างๆของเรา เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆของเรา พวกเขาทำงานทั้งวันทั้งคืน แล้วหลายๆคนก็ทำงานให้รัฐบาลรัสเซีย รวมถึงพนักงานที่มาจาก CIA ด้วย พวกคุณยังต้องการมากกว่านี้อีกหรือ แล้วทำไมพวกคุณยังไปสนับสนุนผู้ก่อการร้ายในเขตนอร์ทคอเคซัสของเรา และก็ได้เห็นชัดถึงความพยายามสนับสนุนองค์กรผู้ก่อการร้ายให้แบ่งแยกดินแดนออกไปจากรัสเซีย แล้วผมขอพูดในฐานะผู้อำนวยการคนเก่าของ FSB นะ ผมรู้ว่าพวกเขาทำงานอย่างแน่นอน เพราะพวกเราก็ทำงานกับ Double Agents สายลับที่ทำงานให้ทั้งสองฝั่ง พวกเขาจะรายงานตลอดว่าทางตะวันตกได้มอบหมายภารกิจไหนมาบ้าง แต่พวกเขาจะทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร เอาจริงๆ พวกคุณควรที่จะปฏิบัติต่อรัสเซียเฉกเช่นพันธมิตร แล้วก็สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันสิ แต่ไม่เลย ในทางกลับกัน พวกคุณนั้นพยายามที่จะทำให้เราแตกตัวลงไปอีก แล้วก็ยังขยายนาโต้มาทางเราอีก ทางเราก็บอกอย่านะ พวกคุณสัญญาไว้แล้วไงว่าจะไม่ขยายมา แล้วพวกคุณก็มา ไหนมีสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรไหม ไม่เห็นมีนี่ งั้นเราก็ไม่สนหรอกว่าพวกคุณจะกังวลเรื่องอะไร แล้วพวกคุณก็เล่นมุกนี้มาปีแล้วปีเล่า พอเราหันไปพูดถึงความกังวลของเรา พวกคุณก็แค่พูดสั้นๆว่าไม่ <laughs> หันก็ไม่ต้องมาพูดหรอกว่าพวกคุณกังวลเรื่องอะไร พวกเราก็จะทำในสิ่งนี้ เราคิดว่าจำเป็นเหมือนกัน 1 2 3 4 5 ครั้งนะครับที่นาโต้ขยายมา พวกเขาไม่เข้าใจพวกเราเรื่องอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คำถามควรจะเป็นสิ่งที่ผมพูดนั้นมันยากเกินความเข้าใจหรือเปล่ามากกว่า แต่สำหรับผมทุกอย่างมันชัดเจน พวกเราแค่ต้องการความปลอดภัยเท่านั้นเอง เมื่อลูกผู้ชายชื่อปูตินแหวกอกพูดหมาหมู่ตะวันตกก็หงายท้องไปเท่านั้น คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ